ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ถนนสาย24อุบลกรุงเทพนะครับผม ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปที่อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อจะไปกินปีใหม่นะครับเมื่อคืนนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่ที่บ้านสองตายาย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่อำเภอไพรบึงเพื่อจะไป กินพบปะสังสรรค์กับรุ่นลายคามนะครับ รุ่นอาวุโส หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับไม่ว่าจะเป็นเฮียนางเฮียขาวนะครับ นัดหมายกันไปกินที่บ้านเฮียนาง วันนี้ นะครับก็จะ เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับปีใหม่เพราะว่าไม่ได้ไปไหนนะครับเอาปลอดภัยไว้ก่อน โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ ที่ถนนสาย24นะครับผม ด้วยโตโยต้านิสสันของเรานี่เองนะครับ นี่คือถนนสาย24นะครับ อุบลกรุงเทพ <coughs> รถนะครับบางตานะครับรถบางตา ตอนนี้นะครับก็ที่เห็นรถไปก็ส่วนมากจะรถกลับนะครับ หลังจากเฉลิมฉลองปีใหม่กันแล้วก็คงจะกลับกัน เห็นรถนะครับเดินทางเยอะเลย นะครับตอนกลับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันที่โน่นเลย บ้านเฮียนางครับอำเภอไพรบึงนะครับผมสวัสดีครับเจอกันที่โน่นครับ ครับวันนี้มา นั่งกินนะครับอยู่ที่บ้านนะครับลูกพี่ใหญ่นะครับผม
ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น
นางนะครับ
อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
เป็นวันเกิดของผมที่ผ่านมานะครับตอนนี้นี่มีพี่ใหญ่นะครับว่าเฮียขาวเฮียนางลุงถุงนะครับผม
Birthday
ร้องเพลง Happy Birthday นะครับผม
Happy birthday
Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุดยอดเลยครับ
Happy
วันนี้อบอุ่นมากครับ
ขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่
ไป
จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงิน
มีความสุขมาก สาธุสาธุ
ทองยศศักดิ์
สาธุ
ให้คนรักมากมีดาษดื่น
ให้คนรักมากมีหลายคนบอก
ทำสิ่งใดจงรุ่ล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
สาธุ
Happy
Day to you Happy birthday to you
Happy
Birthday Happy birthday Happy birthday to you เป็นเกียรติอย่างสูงนะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ครับ วันนี้เรามาฉลองปีใหม่กันที่บ้านเฮียนางครับอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีเฮียขาวนะครับเล่นกีตาร์ลุงถุงร้องเพลงนะครับร่วมกันร้องเพลงกับเฮียนางนะครับ
มันว่ามันสิทนไม่มันไม่จริงมันว่า
ผม
เฮ็ดเป็นกีตาร์ของสะสม
ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ เป็นความสุข
เข้าใต้ไปแล้วรุ่นลูกรุ่นหลานเขา
มันก็ยังมีค่าสำหรับเขาเนาะแต่แบบพวกนี้มันบ่ได้
เป็น นะครับ เป็นเกียรติของผมอย่างยิ่งนะครับ ที่วันคล้ายวันเกิดของผม
ก็เลยว่าซื้อไป
ผู้หลักผู้ใหญ่ครับร้องเพลง Happy Birthday ให้นะครับ
พักในร่มเงาไม้เอ็น ฉันมองเห็นนก ตะวันใกล้ ลับแล้ว เห็นเรือแจวอยู่ริม ฝั่ง เฝ้าแต่ครวญ แต่ครวญหา น้ำตาหลั่ง จึงร้องสั่งอาลัย เฝ้าแต่ครวญสั่งคำแม้เรือลอยลำไป เจอเสียใจ แม้เรือ โคตรจัง ลืมเนื้อลืม ก็เอาไปก็เอาไป
เพลงนี้ รุ่นเก่าจริงๆนะครับ
เอ๊ะมือที่ละบัดนี้ มันบ่ได้เล่นเรือมันเล่นก็เจ็บ
เก่าครับเก่ารุ่นเก่ามากเลยนะครับ
ผมลืมเนี่ย
อิมาบุโสนะครับเป็นเพลงเก่าๆคลาสสิกคลาสสิกนะครับสไตล์คันทรีนะครับผม โอเคครับ
เอาเพลงอันนั้นได้วะยามรักได้วะ
ยามดัง ขึ้นมาจากไหน
เอ้ย ยามรัก
ของสุนทรภรณ์
บ่ว่าของ ยามเช้า
ของนั่นแหละสุนทรภรณ์ พี่ก็เฝ้า
ว่า
คิดถึงน้อง ยามสาย ที่ไม้จ้อง เที่ยวมองหา ยาม บ่าย ที่วุ่นวาย ถึงการดา ยามเย็น ไม่เห็นหน้า ภาวะ
เจ้าบ้านนะครับเฮียนางครับเจ้าบ้านครับผม
พี่ก็หนาวน้องคงหนาว
ฉลองปีใหม่กันครับกินปีใหม่กันครับผมรุ่นสวครับรุ่นสว
นอนร้าวสูง โอ้พุ่มพวง อย่าให้รอถึงเช้าเลย พี่ก็เฝ้า คิดถึงน้อง ยามสาย ที่ไม้จ้อง เที่ยวมองหา ยามบ่าย ที่วุ่นวายถึงการดา ยามเย็น ไม่เห็นหน้า แต่ว่าสวง ใคร
เฮียนางคลอด้วยคลอด้วยเฮียนางคลอด้วย
เคียงข้าง
ไม่ถนัดเพลงนี้
หนา
ไม่ได้อะไรเพลงเก่าเพลงเก่ามากใช่ไหม
วน้ำค้า ง เหน็บจิต ให้
เพลงผู้เฒ่า
คิดมอง
เพลงพวกเรา มันเป็นหนุ่มครับ
พี่ก็หนา น้องคงหนาว
สายเพื่อชีวิต
นอนเร้าสูง โอ้พุ่มพวง อย่าให้รอถึงเช้าเลย
เอ้ย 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 สุดยอดครับ โอ กีตาร์บ่หรืออะไรเนี่ย เล่นกีตาร์เนาะ นี่ลูกพี่ใหญ่ครับ เฮียขาวครับ เล่นกีตาร์กัน วันนี้เรามา
บ่ได้เล่นนะ เพราะได้มาเล่นก็เจ็บขนาด
ปีใหม่ครับ ปีใหม่ครับ ปีใหม่จริงๆ นะครับ วันนี้วันที่ 1 นะครับผม โอเคนะครับ
มันชินแล้ว
นี่คือมีความสุขตามอัตภาพพี่ๆ น้องๆ นะครับ รุ่นอาวุโสครับผม
จับคอร์ด
โอเคครับ เดี๋ยวดำเนินการไปเรื่อยๆ นะครับผม เรามีความสุขไปเรื่อยๆ เล่นกีตาร์ไปเรื่อยๆ ครับผม
มันก็เสร็จไปได้หลายคอร์ดแล้ว
ครับ
แม่น เออ แม่น